รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายที่เช่น โครงการครูต่างชาติพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของโรงเรียนวัดขอนชะโงก เขียววิมลราชอุปถัมภ์จังหวัดสระบุรีสกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 การพัฒนาทักษะอาชีพนักเรียนผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปลาดุกด้วย 5 Step ของโรงเรียนวัดปากคลองประชามหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต1เปิดกล่องห้องเรียนกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล ผ้าบาติก hand paint ของโรงเรียนอนุบาลมะนังจังหวัดสตูลสกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล โครงการอิ่มท้องสมองใสใส่ใจวิถีพอเพียงของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา101และในช่วงของครูดีศรีสพสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณครูกิติศักดิ์มคารนันท์คุณครูโรงเรียนสวัสดีวิทยาจังหวัดศรีสะเกษสกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 กับตอนที่มีชื่อว่าหุ่นยนต์เปลี่ยนชีวิต ร่วมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ 12 พฤษภาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไป